สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะมางานหนังสือแห่งชาติครั้งที่ 53 นี้นะฮะ
ครับผมจัดนะครับวันที่ 27 มีนาถึง 7 เมษาปีนี้นะครับผม
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใช่แล้ว
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเลยสำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสืออามาอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่อยากจะเริ่มอ่านหนังสือเนี่ยก็แนะนำกันเพราะว่างานนี้จะเป็นงานที่มีโปรโมชั่นพิเศษเยอะมากและที่สำคัญคือหนังสือเยอะ มากๆครับไม่ว่าจะเป็น
ถ้าของเราเหรอของเราชอบหนังสือแปลญี่ปุ่นประมาณนั้น
อ่า ใช่ครับผมแล้วก็มีหนังสือที่ผมชอบก็คือพัฒนาตัวเองจิตวิทยาต่างๆและที่สำคัญไม่ได้มีแค่หนังสือแปลนิยายหรือหนังสือพัฒนาตัวเองแต่มันมีทุกอย่างเลยจริงๆฉะนั้นแล้วอ่ะเรามาเปิดโลกการอ่านกันที่สัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กันครับ
อืม มีครบทุกแนวใช่
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN